สวัสดีครับผมนี่ก็ผม Plern Zone นะครับอยู่กันในเกม Poke Saga นะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับอยู่กันที่ป้ายเดียวใหม่นะครับเซิร์ฟเจ็ดสามหนึ่งกันต่อนะก็อย่าเป็นไงติดตามได้ในคลิปนี้เลยนะฮะก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมได้ชมผ่านในส่วนของ Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับอีกช่องทางนึงการกด Super Thanks ของคุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดได้เช่นกันนะครับผม อ่ะก็ ไอ ดี นี้เนี่ยนะพลังประมาณสองหกสองเจ็ดแล้วนะครับผม ก็เรื่อยๆนะ ก็เรื่อยๆเลยนะครับตอนนี้เพชรเนี่ยผมต้องตั้งใจจะเก็บให้ได้ ห้าพัน แล้วกัน เนี่ยสัปดาห์หน้าเนี่ยฮีทรานก็มาแล้วนะก็ไม่น่าจะเก็บเพชรทันอ่ะตอนแรกตั้งใจว่าจะเก็บได้สักหมื่นหนึ่ง แต่ว่าไม่น่าถึงอ่ะเสียดายมาก ก็อดได้โปเกมอนเทพธาตุไฟที่ผมต้องการแล้ว อ่ะไม่เป็นไรก็เล่นสามตัวนี้ไปก่อนนะครับก็เล่นได้เหมือนกันนะไม่น่าเกลียด อ่ะโอเค เดี๋ยวเหลือยูเนียนเนาะเดี๋ยวเคลียร์ยูเนียนก่อนแล้วกันตรงนี้ ยูเนียนเนี่ยก็จะต้องลงนะครับ อ่ะมีภารกิจในยูเนียนอยู่นิดหน่อยนะครับไม่ได้เยอะมากสำหรับ ไอ ดี นี้มันเพิ่งจะปลดยูเนียนนะเพราะว่ามันก็จะเล่นได้แค่บางอย่างบางอย่างนะครับบางอย่างมันก็เล่นได้นิดเดียวอัพก็ได้หน่อยนึงนะฮะมันเป็นแค่เริ่มต้นนะครับ พลังผมประมาณเจ็ด สองล้านเจ็ดนะครับเจ็ดกว่าๆแล้วนะฮะ ก็ใกล้จะสองล้านแปดแล้วนะครับ ก็ถือว่ากำลังดีนะเลเวลแปดสิบ พลังเกือบสองแปดที่ผมเคยบอกว่าไง พอเลเวลแปดสิบปุ๊บเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสองแปดถึงสามล้าน ก็ตกปลาตกอะไรไปก่อนนะตรงนี้ มันมีปลาให้ตกก็ตกไปนะครับผมกล่องมีเปิดก็เปิดไปนะ นี่ไปเลยนะตรงนี้ ไม่มีอะไรเลยนะ โหโคตรเซ็งเลยนะครับผม อ่ะเคลียร์ตรงนี้ให้จบแล้วกันนะครับ สี่ครั้ง ตอนนี้ผมขนส่งได้แค่สี่รอบเองนะก็ตามมาตรฐานแหละได้แค่นี้จริงๆนะครับผม อ่ะไปกันต่อนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับผมตรงนี้ อ่ะ ไอตัวปกติไอโปเกมอนธรรมดาผมผมไม่ได้อัปเกรดอะไรเลยนะผมก็เล่นอยู่แค่สามตัวตรงนี้นะ อ่ะส่งไปนะครับประมาณนี้ อ่ะก็ ไปลุยตรงนั้นกันดีกว่า ภารกิจ โดยรวมของเราตอนนี้เพชรขึ้นมา ห้าพัน แล้วนะครับผมโอเคเลย ห้าพัน แหละเป็นสิ่งที่ผมต้องการพอดีนะครับผมตรงนี้นะ อ่ะไปนะครับผมเรื่อยๆนะฮะ จัดขึ้นไปเลยนะครับ ก็เออ quest ขวามือ ไอ้พวกแมวนำโชค พวก ไอ้ประจนภายนอก ยังไม่ได้เคลียร์เลยนะครับผมตรงนี้ เดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ให้จบแล้วกัน เนี่ยมีประจนภายนอกอีก ตอนนี้พลังกายมีห้าร้อยยี่สิบแปดก็ใช้ได้อยู่ส่วนหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวจะเก็บไปส่วนหนึ่งเอาไว้ผ่านด่านด้วยนะครับ ไปกดสักหน่อยหนึ่งแล้วกันสามครั้ง คือกดเพื่ออะไรผมเพื่อจะเอา อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะ อี เอ็กซ์ พี สามครั้งก็ร้อยยี่สิบแล้วนะครับ อืมแล้วก็ได้ตั๋วมาอีกประมาณเกือบร้อยใบนะเมื่อกี้ ยี่สิบสามสิบใบสามรอบอะ แต่ว่าเป็นแค่ตั๋วปกตินะครับ มันก็อัพได้พลังน้อยนะครับ ไอตั๋วบวกระดับสูงเนี่ยมันจะ สู้ยากนิดนึงนะครับ พลังมันต้องเริ่มที่สามล้านหกอะ ผมยังไม่ถึงสามล้านเลยมันสู้ยากมากนะฮะตรงนี้ อ่ะมาไฮเวย์เลยแล้วกันเนาะ ไปกันแบบชิวๆ อ่า นี่มันผ่านได้แล้วแหละนะครับไฮเวย์เป็นด่านที่เราเล่นกันทุกวันอยู่แล้ว นี่เจอหัวไฟผมหน่อย ร้อย ห้าสิบสี่นาทีสุดท้ายนะครับ ก็เวลา เหลือเวลาเล่นแค่นี้แหละที่เจ็ดเล่นจริงๆก็แค่สิบนาทีไม่นานนะครับ ด่านไอของเซิร์ฟเนี้ยผมเล่นได้แค่ไม่กี่ด่านเอง พอไปเล่นด่านหลังๆอ่ะพอกดเข้าไปชอบโดนเขาถีบออกมานะครับไม่รู้เป็นไรแต่ด่านแรกๆพอประคองตัวได้แต่ด่านหลังๆคือไม่ได้จริงๆต้องแบบฟุกดวงดีสุดๆอ่ะถึงจะมีคนพาไป นะครับผม อาจจะเห็นเพราะว่าตัวละครเราไม่ใช่ตัวละครเทพหรือเปล่าก็เลยแบบว่า อ่าไม่เอาเราเข้าทีมไปเล่นด้วยอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ อ่ะเดี๋ยวรอไว้ ผมมีใต้ดินก่อนนะ <laughs> โอเคเรียบร้อยครับด่านถัดไปเลยผ่านไปสองนาทีเอง มีมิวทูเกราะ master ด้วยนะครับ ของดีเลยล่ะผมบอกก่อนเลย มิวทูเกราะ master นี่คือแบบสุดๆจริงๆนะ มีอยู่ตอนนั้นที่ผมเล่นหกสองหกเนี่ยผมใช้บ่อยมากๆนะฮะแล้วร่างหนาผมบอกเลยว่าโคตรเก่งนะฮะอืม มีตัวนี้มันจะมีแทบทุกไอดีเลยใครๆก็มีนะครับ จะต้องแลกไว้นะครับเสร็จชิป ห้าพัน เนี่ยจะต้อง แลกเก็บไว้กันทุกๆคนนะฮะ ส่วนปีนี้เนี่ยไอ้ร่างหนามเนี่ยมันมีมาให้แลกแค่ครั้งเดียวนะ จะสิ้นปีอยู่แล้วนะครับไออุปกรณ์เปลี่ยนร่างหนามยังไม่มาเลยนะ ก็แปลกใจเหมือนกันอ่าโอเคเรียบร้อยครับ ได้กล่อง skill มาสี่นะ โอเคผ่านแล้วสิบนาทีครับลุยกันต่อ อือหือ รอบนี้ผมเอากราดอนมาเล่นบ้าง โอเค ลองดูนะบางทีก็ต้องเปลี่ยนตัวเปลี่ยนอะไรกันบ้างนะอ่าโอเคครับไปกันต่อนะฮะ ทำไมไม่ตีกันนะเพื่อนโอ้เพื่อนยืนมองกันปริบๆเลยอ่าไม่เป็นไรครับเราไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอยู่แล้วครับ <laughs> เราตามเข้ามาเองนะ อ่ะ หืมเปิด buff กิลาติน่าเนี่ยเขาไม่ค่อยนิยมมาเล่นกันด่านพวกนี้นะครับมันเป็นด่านที่ต้องใช้พวก skill กลุ่มนะฮะถึงจะดี skill กลุ่มเนี่ยมันจะช่วยให้เราผ่านได้ไวขึ้นนะ แล้วยิ่งตัวไหนมี ซี ซี ด้วยอย่างยูโนวาเนี่ยจะนิยมมากๆครับเล่นตรงนี้ เพราะมี ซี ซี น้ำแข็งด้วยนะฮะ มันทำให้เราได้ตีต่อเนื่องได้เลยนะครับ แล้ว damage เขาเนี่ยตีสองครั้งด้วย ทำ damage สองครั้งเลย โจมตีกายภาพและโจมตีเวทในครั้งเดียวกัน สังเกต damage มันจะเด้งมาสอง สองครั้งนะ รัวๆเลยนะครับ ผมบอกกันเลยว่าโกงนะฮะ ยูโนวาเนี่ยเป็นตัวโกงที่สุดนะครับ ที่สายฟรีสามารถหาเอามาใช้งานกันได้ง่ายๆนะครับผม ถ้าจัด tier เนี่ยจะอยู่ประมาณ tier S เลย ลองไปดู tier ของผมได้ ผมทำ tier list ไว้ นะครับผม เป็น tier list อย่างไม่เป็นทางการ เพราะว่า ในเว็บไซต์เนี่ยมันมีโปเกมอนขาดอยู่ประมาณ หกเจ็ด ตัว นะครับ ที่ผมไม่ได้ใส่เข้าไปนะฮะ ซึ่งก็เก่งด้วยนะ อืม อ่ะ ลองดูกันได้นะครับ แต่ยูโนวาเนี่ย tier บนแน่นอน ทั้งบนเลย เกือบจะเทพที่สุดแล้ว แต่ว่าติดตรงที่ว่า ร่าง master มันต้องเติมตังค์นั่นเอง อ่ะโอเค เรียบร้อยครับ ได้กล่องได้อะไรมาด้วยนะ ก็สำหรับกล่องตรงนี้เนี่ยนะฮะ ถ้าเราเล่น สิทธิ์ห้าครั้งเนี่ย เราตกที่ ยี่สิบ กล่องนะ เพราะว่าหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะ drop อยู่สี่กล่องด้วยกันนะฮะ ก็ถือว่าดีเหมือนกัน เปิดออกมาเนี่ยมันจะมีโอกาสได้รับทองนะ เยอะมากๆ แล้วก็โดนัทเนี่ยโคตรเยอะ พลังกายที่ผมเห็นเยอะๆที่ผมได้มาเนี่ย ก็มาจากกิจกรรมตรงนี้ทั้งนั้นแหละนะครับ โอเค มาอัพพลังกันนะครับ ก็อัพได้เล็กๆหน่อยๆครับ ไม่ได้เยอะมากนะ อ่ะโอเค ในส่วนของ skill เนี่ยนะครับ ถ้าล้างได้ล้างนะ ผมจะชอบล้างมากกว่า เพราะว่าล้างมันได้ stat ค่อนข้างเยอะกว่า แล้วก็พลังโดยรวมเนี่ยมันค่อนข้างดีกว่านะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำให้อัพห้าสิบแล้วก็มาล้างกันก่อน อันนี้ผมจะพูดตลอดนะฮะ พูดเสมอ ไม่ว่าจะเป็นวิเคราะห์ไอดีหรืออะไรก็ตามในคลิปเนี่ย ในคลิปป้ายดีใหม่ผมก็จะบอกเสมอว่า ให้ล้างดีกว่านะครับผม ดีมากนะ ผมบอกกันเลย ขึ้นอย่างไวนะครับ พลังจะ จริงๆพลังผมสองล้านเจ็ดแล้วไม่ใช่หรอวะ อ่านะครับ ง่ายนะครับ ทำให้เป็นสีทองให้ได้นะครับ แล้วพลังคุณจะเห็นผลได้ชัดเจนมากๆนะฮะ ช่วงต้นช่วงแรกๆเนี่ยแนะนำเลยยิมข้างบนเนี่ยประมาณ สี่ห้า ยิมแรกเนี่ยมันเป็นอ่า stat หน่วยนะครับ มันจะเหมาะสำหรับอ่าผู้เล่นใหม่ที่เลเวลยังไม่เยอะพลังยังไม่เยอะ แต่ว่าสี่ยิมล่างเนี่ยประมาณสี่ยิมล่างเนี่ยจะเป็น stat เปอร์เซ็นต์ละ stat เปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเหมาะสำหรับผู้ที่พลังสิบล้าน up เนี่ยมันจะได้ผลเยอะนะฮะ ล้างทีแบบว่าจุกๆอ่ะ อืม อ่ะไล่ล้างไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ มีแต้มเยอะก็ล้างไปนะครับ ผมมีอยู่หมื่นกว่านะ คิดว่าน่าจะได้จากตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ อ่ะก็ไล่ทำไปเรื่อยๆนะครับ ลองดู stat นะ แต่ผมก็แนะนำให้แลกให้หมดแหละทำทีละแถวเลยนะครับ ทำสีทองให้ให้ให้จบแล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆ นะครับ มันทำง่ายนะ มันไม่ได้ยากนะ อืม เนี่ยกดไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ หมื่นแปดเหลือเยอะนะครับ จัดมา เนี่ยขึ้นทีก็สี่ห้าร้อยพันหนึ่งอ่ะ ของดีทั้งนั้น ตกเขียวเอาหมดอ่ะ บอกแค่นี้เลย จะกดทีละหนึ่งก็ได้ หรือจะกดทีละสิบก็ได้ ถ้า ไม่อยากเปลืองกดทีละหนึ่งแต่มันก็จะออกเขียวยากหน่อย ถ้ากดทีละสิบเนี่ยมันจะออกเขียวแล้วมันจะเลือก stat ได้แต่ก็ต้องเปลืองขึ้นมาอีกสิบเท่าจริงๆมันก็ไม่ได้อะไรหรอกมันก็เหมือนเรากดสิบครั้งแหละ มันไม่ได้กดสิบครั้งแล้วทำให้เราเสียแต้มน้อยลงไม่ใช่นะมันแค่ทำไว้ให้เราเร็วขึ้น นะครับสิบครั้งก็หกร้อยห้าสิบมันก็เหมือนกันค่าเท่ากัน ให้ลดเวลาในการกดก็พอเหมือน save เวลาเรานะฮะอ่ะโอเคไม่เป็นไร หมื่นเจ็ด กดไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยพยายามดู stat max นะ เรามองเฉพาะ stat ที่เราเลือกนะฮะ อันนี้ผมเคยสอนรีกันไปแล้วนะกดล้างกันไปแล้วนะจะมีเทคนิคการล้างอยู่ อืม มันไม่ได้อาศัยแค่ดวงเดียวในการกดนะครับมันอยู่ที่การเลือกด้วยนะ เลือกช่องเลือกอะไรด้วยนะครับ เราสนใจ stat ไหนเราเลือก stat นั้นเรามอง stat นั้นอย่างเดียวแล้วดูค่า max มัน ตอนเราเลือกที่จะเปลี่ยนอ่ะเราก็เลือกที่มันมากที่สุดไม่ต้องสนใจ stat อื่นนะ จัดไปเรื่อยๆครับ เห็นปะ เนี่ยแต้มเหลือตั้งหมื่นหกเนี่ยได้โอ้ย เอ ที เค เกือบเต็ม max อะแค่ร้อยเดียวอะ เนี่ยผมกดมาได้ประมาณหมื่นหนึ่งแล้วเนี่ย แปดพันกว่านะเฉพาะ skill ยิมนะ เฉพาะ skill ยิม โอเคเรียบร้อยครับได้มาสี่ห้าแถวนะ พลังได้มาหมื่นกว่านะเฉพาะ skill ยิมนะ อ่ะกดตรงนี้ต่อนะครับตรงนี้เรื่อยกดเรื่อยๆได้เลย อ่ะจุดต่อไป ตรงนี้ก็กดได้นะ จด speed ดีกว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ย อ่าได้พอดีครับนี่ครับ สองเจ็ดสองนะครับ จะสองเจ็ดห้าแล้วอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับผม เอาง่ายๆเลยจะสองล้านแปดอาทิตย์นี้น่าจะสองล้านแปดอยู่นะฮะ ตอนนี้ใน ไอ ดี นี้เนี่ยพลังมันขึ้นช้ากว่ามาตรฐานของผมนะ มาตรฐานของผมก็คือเลเวลแปดสิบต้องพลังสองล้านแปดขึ้นไป ถึงสามล้านนะ ถ้าสองล้านเก้าคือกลางอย่างผมเนี่ยยังสองเจ็ดก็คือยังถือว่าต่ำอยู่นะฮะ กำลังถีบตัวเองขึ้นมาให้อยู่ระดับมินก่อน แล้วเราจะไปค่า x bar ที่สองล้านเก้ากันนะฮะ แต่ถ้าใครได้สามล้าน up ที่เลเวลแปดสิบก็ถือว่าสุดยอดนะผมยกนิ้วให้เลยเก่งมากๆนะฮะ อ่ะอัปเกรดกันไปนะครับ มีในส่วนไหนอัพได้อัพเลยนะฮะ อ่ะตรงนี้ก็ได้มาน้อยนึงนะครับผม นิดเดียวแทบไม่มีกระดิกเลยนะฮะ อ่ะโรตอมก็มีอีกส่วนเอ้ยโรตอมเลเวลขึ้นวะไม่ขึ้น ตรงไหนกัน หมดแล้วมั้งไม่มีแล้วมีแค่อัพข้างในอ่ะ เดี๋ยวเราไปไล่อัพข้างในกันอ่ะกดไปจะหมดเวลาแล้ว โอเคเรียบร้อยนะ ตอนนี้กราดอนตัวเดียวนะครับพลังจะหนึ่งล้านละ อาจจะเป็นตัวแรกเลยนะครับที่ผมเล่นมันคือโปเกมอนตัวแรกที่ผมได้ ตามมาโฮโอติดติดก็แปดแสนแปด บาเซฟลอนน่าจะแปดแสนเจ็ดแสนกว่าๆอ๋อนี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ไม่ถึงนะเหลืออีกหน่อยหนึ่ง เก็บไว้ดีกว่านะยังไม่ต้องรีบ แต่นี้ก็น่าเอาอ่ะน่าสนใจว่ะ อ่ะจัดดีกว่าโฮโอนี่ก็เป็นตัวหลักเหมือนกัน นะโฮโอจะเก้าแสนแล้ว แปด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 สี่นะ อ่านี่ก็รอเก็บต่อนะครับ โอ้ยนี่ติดตรงนี้ไงมันไม่ได้สามดาวมันต้องได้สามดาวตัวบนก่อนถึงจะกดตัวล่างได้นะฮะ ไอ้ตรงยีนอ่ะ อ่ะก็ถือว่าได้มาเยอะอยู่นะตรงนี้ เนี่ย พลังก็เก้าแสน เก้าแสนหก ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมอ่ะโอเค ก็เดี๋ยวจะเอาพลังตัวนี้แหละไปสู้ด่านกันนะครับ ไปฟาร์มเพชรเพิ่มนะ ยังไงวันนี้ต้องจบที่ ห้าพัน กว่าให้ได้เพชรผมนะ ไอ้พวก skill ตรงนี้ก็ ไม่รู้จะอัพอะไรแล้วนะฮะ อ่ะเรามาเล่นด่านผจญภัยกันบ้างนะครับผมเล่นด่านถ้ำใต้ทะเลนะครับเนี่ยมันเหลือแค่ สี่ห้าด่านก็จะปลดด่าน master แล้วนะครับอ่ะจัดมา ใกล้แล้วนะครับ ไปเลยบู๊ได้เลยนะครับตรงนี้ไม่มีอะไรมากนะ ชิวๆครับผม อ่ะเปิด buff เลยนะครับง่ายๆคิดว่าน่าจะผ่านไวอยู่ โอเค ฟึบ เรียบร้อย ทีนึง ยอดเยี่ยม อ่ะได้ของมานะครับ สบายๆอ่ะด่านสองเลยครับต่อเนื่องเลย รีบเล่นรีบไปครับรีบลุย <laughs> อ่ะไป คิดว่าน่าจะผ่านไวอยู่เพราะว่า ด่านมันน้อยนะ มันไม่ได้เยอะอ่ะมันไม่ได้เยอะเท่าด่านปกติที่มียี่สิบสองด่าน อันนั้นเขาเยอะจริงนะฮะใช้เวลาเล่นสิบ สิบห้าถึงยี่สิบนาทีได้ นะโอเคอันนี้ด่านน้อยครับรีบไปดีกว่า ไปครับด่านที่สามอันนี้เป็นโปเกมอนดินหินหมดเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย skill ไฟ skill อะไรของเราธาตุดินธาตุหินที่เรามีอยู่เนี่ยก็สู้ได้ครับมันแพ้ดินด้วยพวกนี้ แพ้ธาตุมันเองอ่ะ <laughs> อ่ะโอเค สู้ไปนะครับไม่ผ่าน ไม่ยากครับ จะปลด master ไม่ยากนะ ไปนะครับฟึ่ง โดนนะครับเรียบร้อย สวยงามตามท้องเรื่อง จัดมา จะแลกของไว้ตั้งหน่อยหนึ่งนะเนี่ย บูสองเจ็ดนะ อ่ะไปครับ สู้เลยไม่รอนะ อืม ไป เดี๋ยวจบคลิปก็จะไปแลกของไว้หน่อยหนึ่งนะเนี่ย ฟึ่งเรียบร้อยไหม โดนนะฮะผมเอาเฮ้ยแม่งไม่ตาย นี่อะไม่รอดหรอกยังไงก็ไม่รอดนะ อืมอุ้ยเปอร์เซียนนะครับเปอร์เซียนล่าง ล่างทองนะ นี่อะโดนไปดีครับเอ้า โดน นั่นแหละเรียบร้อย บันทึกผจญภัย สี่ด่านแล้วนะครับ ไม่ไม่เล่น achievement อยู่สิบด่านนี่หว่ามันมีทั้งหมดกี่ด่านสิบสิบเท่าไหร่สิบสองเองแป๊บเดียวก็ผ่านแล้ว ไม่เกินสิบนาทีนะคิดว่าน่าจะจบไวอยู่ ไป รีบเล่น รีบลุย รีบผ่าน ไปครับ ฟึ้ง ฟึ้ง เรียบร้อย นี่พยายามใช้ skill ที่มันคิวได้หมดอะ เราจะเล่นง่าย เรียบร้อยครับ มาฟาร์มเพชรด้วยนะประเด็นนะครับ ตอนนี้ ไอ ดี เรายังไม่มี master ทั้งตัวเลยนะครับ โฮโอ กราดอน วาซิฟารอน ไม่มี master สักตัวนะฮะ อ่ะ ไป เป็น ไอ ดี เด็กๆมากอะบอกแค่นี้เลย ไอ ดี เด็กน้อย อ่ะ ไป เฮ้ย โดน นี่ไง รอดปะล่ะ รอด เอ้ย มันเป็น normal นี่หว่า เวรกรรม อ่ะ ไป ไม่เป็นไร ยังไงก็ไม่รอดอยู่ดีนะครับ มานี่ไง ฟึ้ง เปิดก่อน เปิดก่อน อันนี้น่าจะตายสาม อืม เรียบร้อย ผ่านอีกแล้วนะฮะ ด่านหกแล้วนะครับ แป๊บเดียวนะฮะ ไม่ยาก ไม่ยากนะครับ อ่ะ ไป ด่านเจ็ดนะครับ เรือนต่อนะฮะ มานี่เรียบร้อยครับ ปึ้ง นี่ บัฟไปทีหนึ่ง โดนไหมครับ เหลือเจ้า แฮปปี้นัส ตัวเดียว จริง แฮปปี้นัส ก็ไม่ได้มีอะไรนะ ไม่ได้มีอะไรหรอกตัวเนี้ย มันก็ไม่ได้มีอะไร ฟึ้ง เรียบร้อยไหม ฟึ้ง โดน นี่ล่ะ โดนไปดี โดนไปดี อีกด่านหนึ่งนะครับ นี่ buff ก่อน อ้าว เวรกรรมผิดคิว <laughs> ลืมเปิด buff ก่อน ได้นะ ทันอยู่นะ ทันอยู่ อ่ะ สี่ดาวเต็มครับ เหลือๆ เจ็ดด่านแล้วครับ เหลือห้าด่านเองนะครับ ใช้เวลาค่อนข้างเร็วนะ เผื่อน่าจะจบประมาณ ห้าหก นาทีเองนะครับ ไม่นานนะ อู้ เจอบอสเลเวลเยอะ ไอ้พลังเยอะแล้วนะ แล้วค่อยๆดันพลังไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะรีบทำให้ได้สามล้านไวๆนะ อ่ะ ไปนะครับ อืม มีสองตัวที่ไม่โดน damage เพราะเป็นท่า normal skill ผีตีไม่เข้า แต่ skill อื่นไม่รอดนะ บอกก่อน อืม ไม่เหลือเหมือนกัน อ่ะ ไปกันต่อครับ นี่อ่ะ ผิดคิว เอ้ย เป็นกรรม ลืมเปิด buff ก่อน ไม่ทันแล้วมั้งเนี่ย โดนก่อนแน่นอนเลย อืม โอเค ไม่ผ่านด้วย อ่ะ โอ้ย โดนเรียบร้อย โดนเลยครับ นี่ล่ะ เรียบร้อยครับ อุ้ย โชคดีครับ ตี ulti ติดพอดี ตายไปเลยนะ อ่ะ ดี ดี เอส นะครับ อันดับหนึ่งของเซิร์ฟนะฮะ อ่ะ ด่านเก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สี่ด่านนะครับ ใช้เวลานิดหน่อยนะครับ แป๊บเดียว น่าจะได้ประมาณสี่ สี่ร้อย สี่ร้อยเพชรได้ เบ็ดเสร็จในด่านนี้นะ สี่ร้อยเพชรได้ อืม ดีมากครับ จัดไป นี่เหลือการูล่าตัวเดียว จบแล้ว อ่ะ เวฟที่สองครับ โดนไหม ไม่ละ ไม่น่ารอด เราบอกแค่นี้แหละ ไม่น่ารอด ไม่น่ารอด มาเก้าด่านแล้วนะครับผมไปด่านที่สิบแล้ว ชิวๆครับผมไป โอ้สองเจ็ดเลย มาแต่ก็เป็นโปเกมอนหินโปเกมอนดินทั้งนั้นนะครับ อุ้ยมาจากไหนเนี่ยยูโนวามาจากไหน มาผิดสายพันธุ์เปล่าเนี่ย คนละสปีชีส์เลย มาได้ไงวะ อืมแต่เองไม่มี black ไม่ค่อยห่วงแล้ว ไม่มี black white ก็เท่านั้นอ่ะ ก็ไม่ได้เก่งอะไรครับเปิด buff มา เปิดมา ทีหนึ่ง โอเค อ่ะทีหนึ่งเรียบร้อย ทีหนึ่งครับอ่ะโอเคสิบด่านแล้วนะ เหลืออีกสองด่านเอง หลังจากนั้นเราไปรู้ต่อได้เลยนะครับสองด่าน ฟึ้ง ด่านที่สิบเอ็ดแล้วนะครับมา ลงมาเลยด่านที่สิบเอ็ด เอ ที ไอ เหรออ่ะเริ่มเริ่มมีตัวผสมแต่ก็จะเป็นผีกับ normal นะส่วนใหญ่เหมือนเดิมแหละนะฮะ มันจะมีตัวตัวแท้งเข้ามาแทรกเฉย แต่ก็ไม่รอดอยู่ดี ยังไงก็เอ้ยเวรกรรมเป็น normal ยังไงก็ไม่รอดอยู่ดีนะ อ่ะอีกเว็บหนึ่งตัวอะไรโตเกชิตเหรอโตเกชิก อ่าโอเคครับ อ่ะ ตุ๊บเรียบร้อย นี่เอ้ยโหแม่งไม่ตาย นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะโดนไปดี อ่ะเรียบร้อยครับ นี่ ฟึบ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  ค่อยค่อย อ่ะแต่สุดท้ายครับผมแต่นี้ค่อนข้างยากนะ ไม่รู้จะผ่านป่ะนะถ้าไม่ผ่านก็ต้องก็ต้องปล่อยไปก่อนนะฮะ ไม่เป็นไรนะครับเราก็ต้องไปฝึกฝนพลังอีกเยอะเลย โดนครับ เอาเวนกัมแม่งเป็นท่า normal ด้วย อ่ะไปใช้ skill นี้ก็ได้ครับ ดีมาก อ่ะมาเปิด buff ก่อนเลยครับมาถึงจัดเบอร์รี่ก่อนเลย อ่ะเปิด buff ก่อนอันดับแรกเปิด buff ทุกสิ่งอย่างทุกสิ่งทุกอย่างโอเค น่าจะผ่านอยู่นะแต่สี่ดาวเอ้ยทำไมไม่ได้สี่ดาววะ เออ เออทำไมไม่ได้สี่ดาวเมื่อเราก็ตีอยู่ตลอด เอาได้โถ นะไม่ได้ได้ไงก็เลยงงอยู่ อ่ะโอเคก็ผ่านไปนะครับสิบสองด่านก็ได้หนึ่งร้อยยี่สิบเพชรใช่ไหม หนึ่งร้อยยี่สิบเพชรเปิดกล่องที่หนึ่ง ไหนดูรางวัลก่อนกล่องที่หนึ่งนี่ได้อะไร กล่องที่หนึ่งร้อยหนึ่งก็เป็นสองสอง สองสองบวกกล่องที่สอง เป็นสี่ร้อยสิบเฮ้ยถือว่าเยอะนะสี่ร้อยสิบ นะไปเนี่ยก็หูสตาร์ทที่สองเจ็ดเลยจบที่สามสามมันก็จะเยอะมากนะ อ่ะก็ถือว่าได้อยู่นะตรงนี้นะครับผม อ่ะคราวนี้เนี่ยนะครับเราไปดูกิจกรรมเอาอุปกรณ์คืนกัน ก็มีเพชรอยู่ ห้าพัน นะ ของที่จะย่อยได้ก็มีไม่เยอะนะครับ ไอ ดี นี้จะมีของน้อยมากนะฮะเห็นปะมีอยู่แค่นี้เอง ก็ย่อยได้สักหน่อยนึงไม่ได้เยอะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะ ย่อยเพื่อเอาบัตรจับระดับสูงดีกว่านะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมมาย่อยดูนะครับก็ใช้พวกดิสกิลนี่แหละย่อยเอาไล่ย่อยไปเรื่อย อ่ะแลกได้แค่ สองพัน นะ ก็แลกไปนะครับ ปึ้ง แล้วก็ไปเอาบัตรจับแล้วกันนะ เพราะว่ามันทำได้แค่นี้นะครับ ของมันไม่มีนะ เราไปแล้วเนี่ยเราแลก อ่า เศษกิราติน่าไปที่เป็น อ่า ตัวเปลี่ยนร่างนะ อ่ะ โอเค เรามาแลกบัตรจับแล้วกันนะครับ มันใช้แค่หนึ่งเพจเอง อ่ะ ได้มาประมาณ ยี่สิบ ใบนะ สำหรับ ไอ ดี นี้ก็โอเคอยู่ ตอนนี้บัตรจับระดับสูงก็มีอยู่ไม่เยอะนะครับ ไอ ดี นี้มีอยู่แค่ สามสิบห้า ใบนะฮะ ก็ค่อยๆสะสมกันไปนะฮะ อ่า โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้ท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้าบนโซนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดี